เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเกม World of Tanks สองจุดศูนย์ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดบน พี ซี นะฮะที่โหลดได้จากทางเว็บไซต์ของทางการเท่านั้นนะครับและนี่คือการอัปเดตครั้งใหญ่หรือครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปี มีระบบใหม่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็กราฟิกใหม่โหมดใหม่แล้วก็การยิงปืนแบบจัดเต็มนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเดือนธันวาคมนี้เนี่ยมีกิจกรรมพิเศษที่แจกหนักมากครับบอกเลยว่าคุ้มสุดๆทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าเดี๋ยวผมจะพาเช็คทีละอย่างเลยนะครับว่าท่านผู้ชมจะได้อะไรบ้างนะครับผมโดยผมจะแยกของรางวัลเป็นสองแบบนะครับสำหรับแบบผู้เล่นใหม่แล้วก็ของผู้เล่นเก่านะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าท่านผู้ชมกดลิงก์ใต้คลิปชั่นของผมเนี่ยมันจะพาไปหน้าสมัครสมาชิกท่านผู้ชมก็กดสมัครสมาชิกแล้วก็ใส่ข้อมูลของท่านผู้ชมให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะขึ้นของรางวัลที่ผู้เล่นใหม่จะได้รับว่าได้อะไรนะครับส่วนผู้เล่นเก่าก็เหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะขึ้นของรางวัลให้ว่าท่านผู้ชมจะได้อะไรจากการกลับมาเล่นนะครับผม ถึงเวลาสำหรับคอนเทนต์หลักวันนี้แล้วนะครับซึ่งคอนเทนต์หลักที่ผมจะทำเนี่ยก็คือผมจะลองเอารถถังไทเกอร์สองไปลอง วี เอส กับรถถังโหดในเกมนี้ดูนะครับว่ารถถังไทเกอร์สองเนี่ยมันยังดูโหดหรือเปล่าสำหรับเกมนี้มันยังสู้รถถังใหม่ๆของเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมได้เลยครับผม อ่ะณตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในหน้าหน้าเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาดูที่หน้าเปิดของขวัญก่อนเลยนะครับซึ่งเกมเนี่ยการันตีว่าถ้าคุณเปิดอย่างน้อยห้าสิบกล่องเนี่ยคุณจะได้รถถัง tier แปดถึงสิบคือการันตีนะอย่างน้อยถ้าเปิดห้าสิบกล่องเนี่ยการันตีเลย tier แปดถึงสิบออกแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมเปิดห้าสิบกล่องเราจะได้หรือเปล่าฮะอ่ะเปิดก่อนเลยฮะ ห้ากล่องแรกจัดไป ต้องมาละ เพอเปิดมาเลยมั้งเนี่ย ปั๊บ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  อืมนี่ไง ที หนึ่งหนึ่งห้าครับหูได้สองคันเลยอ่ะ นี่ฮะระดับห้ารถถังกลางชั้นยอดระดับห้าเห็นปะ ที หนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออ่า อันนี้ปะเชอร์ชิลปะ เอ้ยคอมเวลคอมเวลนะคอมเวลอ่าคอมเวลระดับห้าเหมือนกันเห็นปะนี่ผมเปิดแค่ห้ากล่องแรกเองนะเนี่ยผมได้มาขนาดนี้ละอ่ะเปิดอีกห้าครับ จัดไป มันต้องมีการันตีออกมาสักหน่อยแหละเพราะว่าเขาการันตีไปแล้วอ่ะ เนี่ยบัญชีพรีเมียมอีกสามวันสี่วันแล้วฮะเนี่ยได้อีกแล้วครับ โอ้แต่มันเป็นของซ้ำก็เลยให้เป็นทองแทนโอ้ดูดิ แจกง่ายมากครับอ่ะลองเปิดอีกห้าครับ ลองดูอีกห้ากล่อง มาละมาแล้วใช่ไหม ปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยครับเห็นไหมผมเปิดแค่สามสิบกล่องฮะถึงหรือเปล่าสามสิบกล่องประมาณประมาณ ได้แล้วฮะไทไอ tier แปดถึงสิบเรามาดูกันว่าเราจะได้ tier อะไรฮะ นี่รถไฟก็มาส่งรถถังมั้ง ดี โอ้โห เย็ดเคนี่เราได้เป็นอะไรเนี่ย โคตรหนาอะไรเนี่ย เป็นเอ่อรถถัง แพนเซอร์นะฮะยักษ์แพนเซอร์ อี เก้าสิบ ครับโอ้โห ตึงจัดได้มาแล้วเห็นปะ นี่ฮะแล้วก็ได้รถถังย่อยๆไปอีกนี่แต่ก็ถ้าเรามีแล้วเขาก็จะรวมเป็นทองให้เรา นี่ฮะ โอ้โห อี เก้าสิบ ครับ ไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆเลยเนี่ยเป็นไทยเอ่อไทยเก้าหรือเปล่าอ่าไทยเก้าไทยเก้า เนี่ยฮะการันตีเห็นปะ แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งฮะก็คือกิจกรรมอ่า บทความปั่นป่วนเทศกาลวันหยุดนะฮะก็คือท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าเล่นเกมใช่ไหมคล้ายๆ Battle Pass นะฮะท่านผู้ชมก็เข้าเล่นวิธีที่เราจะปลดล็อกไปขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าอะไรเงี้ยถ้ามาทำท่านผู้ชมก็ทำภารกิจรายวันบวกกับเล่นการรบแบบสุ่มเล่นไปเรื่อยๆฮะยิ่งชนะก็จะยิ่งมีโอกาสได้มากขึ้นนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ของขวัญทั้งสองด้านเลยไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือด้านล่างเนี่ยก็ซื้อได้อ่าสามารถมาซื้อได้หรือไม่ก็ท่านผู้ชมสามารถซื้อด่วนได้เหมือนกันนี่ฮะเห็นไหมทองที่ผมไปเปิดมามันก็ได้เยอะนี่แล้วก็มาปลดล็อกนี่ แล้วก็มาปลดล็อกซื้อได้เลยฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูนี่ ปั๊บ นี่ผมก็ได้ของทั้งหมดฮะ สมาชิกรถถังนี่แล้วก็ได้ของอื่นๆอีกบานเลยฮะ ดูดิ เต็มไปหมดฮะ อ่า เรียบร้อยฮะรางวัลผมครบแล้ว <laughs> ครบแล้วฮะ โอเค อ่ะรับรางวัลครับ นี่ เรียบร้อยฮะได้มาละบัตรผ่านสำเร็จละนะกดรับรางวัล แล้วก็นี่สามารถเลือกรับได้จริงๆอ๋อเลือกรับได้อย่างละหนึ่งอ๋อ อันนี้เลือกรับได้ห้าก็ เนี่ยฮะเลือกรับเลยฮะระบบปรับปรุงความแม่นยำของ ที วัน เนี่ยคุณจะมาเอาอะไรคุณพวกคุณก็เลือกกันเลยว่าอยากได้อะไรนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเศษแผ่นแผ่นแผ่นพิมพ์อ่าแผ่นพิมพ์เขียว คุณอยากจะเล่นประเทศอะไรอ่ะ โซเวียตอเมริกาญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ท่านผู้ชมอยากจะเลือกเล่นประเทศอะไรก็มาเลือกเอานี่เชอร์ชิลสองอ่ะเยอรมันสองอ่ะ เชอร์ชิล <laughs> ต้องเรียกว่าอังกฤษหรือเรียกเชอร์ชิลอ่ะอเมริกาหนึ่งนี่รับ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย เห็นไหม ภารกิจเราสำเร็จละ ต่อมาเนี่ยที่มีอัปเดตเข้ามาใน สองจุดศูนย์ เนี่ยคือเราสามารถดูเกราะของรถถังแต่ละรุ่นได้แล้วนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีความหนาความบางความแบบเกราะตรงไหนหลวมตรงไหนแข็งแกร่งบ้างนะซึ่งดูจากสีก็ได้นะเนี่ยฮะเขาบอกอยู่ว่าเกราะหลวมเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะจากสีฟ้านะคือถ้าเราโดนยิงตรงขาตะขาบเนี่ยก็ ผมบอกเลยว่าโดนนัดเดียวน่าจะขาตะขาบพังอย่างแน่นอนฮะแล้วก็ป้อมปืนของเราถ้าเราโดนไปทีนึงเนี่ยน่าจะพังอย่างแน่นอนนะเพราะว่ามันเป็นค่อนเกราะมันค่อนข้างที่จะหลวมนะส่วนเกราะหลักของเราเนี่ยก็ตั้งแต่สีเขียวเขียวเข้มไปจนถึงจนถึงสีแดงฮะก็คือสีแดงนี้ถ้าให้ผมเดานี่น่าจะหนาสุดไหม อ่าใช่ฮะสีแดงนี่คือหนาสุดก็คือเวลาเราเอาไทเกอร์สองไปเล่นเนี่ยคือเอาหน้ารับน่าจะดีกว่านะเพราะว่าหน้าเนี่ยเกราะหนาสุดหนึ่งร้อยหกสิบมมครับส่วนข้างๆก็เป็นอยู่ที่ประมาณแปดสิบมมนะตัวถังก็แปดสิบมมฮะข้างหลังก็เหมือนกัน อ่าเนี่ยแปดสิบมมฮะก็คือถ้าโดนก็ก็อย่างน้อยก็ยังบาง ยังพอรับยังดีกว่าเราไปโดนพวกขาตะคงขาตะขาบอะไรเงี้ยเออด้านบนก็เหมือนกัน ด้านบนยังมีบางจุดนะเนี่ยฮะป้อมปืนเงี้ยสี่สิบมมฮะก็พยายามฮะคือท่านผู้ชมจะเล่นรถถังอะไรก็แล้วแต่พยายามศึกษาอ่าเรื่องความหนาของเกราะของตัวเองที่เล่นนะฮะ คือเราจะได้รู้ว่าวิธีเราเจอรถถังเราจะได้รับกันยังไงนะครับผม โอเคครับในส่วนต่อมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปรับ quest จากเบเนดิกนะครับเป็นกิจกรรมใน สองจุดศูนย์ ที่เพิ่มเข้ามานะก็คือเข้ามาในหน้าเริ่มเกมฮะแล้วก็ไปที่อ่านี่ฮะ ใช่ไหมอ่ะอ้าวอยู่ไหนวะเดี๋ยว <laughs> อยู่นี่ฮะโอเคนี่ซึ่งอ่าคุณสามารถอ่าไปเล่นเนี่ยฮะคำท้าที่เขาท้าอยู่เนี่ยช่วงวันหยุดก็คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่าอ่า คู่มือภารกิจใหม่เนี่ยจะมีใหม่ทุกๆวันทุกๆหกชั่วโมงฮะจะรีใหม่เนี่ยฮะก็ท่านผู้ชมก็สามารถมาเลือกได้ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ง่ายๆเลยนะก็คือชนะการรบสามครั้งหรือทำความเสียหายในช่วงการรบกี่ครั้งก็ได้นะให้ครบ สามพัน damage ท่านผู้ชมก็จะภารกิจสำเร็จนะก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะแล้วก็เหมือนจะได้ ผนึกความเชี่ยวชาญนะเพื่อเอาไปปลดล็อกสุนัขสัตว์เลี้ยงนะฮะนี่ฮะเขาก็บอกอยู่นี่ สัตว์เลี้ยงที่ไม่ได้เข้าร่วมการรบกับคุณแต่จะนำบุคลิกมาให้กับโรงรถของคุณและมีโบนัสเศรษฐกิจที่มีประโยชน์ให้สุนัขเยอรมันเชฟเฟิร์ดมองอมอบ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเงินที่ได้รับจากการรบแต่ละครั้งอ่าเนี่ยฮะซึ่งสะสมผนึกความเชี่ยวชาญนะสะสมให้ได้แล้วก็เราจะได้นะฮะ ก็คือสะสมไปได้สิบสี่มันจะเป็นส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะแต่ถ้าอ่า เก็บไปครบยี่สิบแปดผลึกเนี่ยก็จะเป็นได้สัตว์ฟรีสัตว์ฟรีไปเลยแบบเหมือนได้ฟรีไปเลยฮะ อ่าซึ่งเนี่ยฮะอันนี้เราก็สามารถปรับแต่งต้นคริสต์มาสได้ด้วยนะเนี่ย ใช่ไหม เหมือนจะใช่นะเนี่ยปรับแต่งต้นคริสต์มาสอ่า นี่สามารถเลื่อนระดับได้ด้วยเนี่ย นี่ โหยนี่คือการปรับแต่งต้นคริสต์มาส อ่านี่ปรับทรงปรับสี ใช้เหมือนจะใช้เป็นค่านี่ฮะคริสตัลอ่าหินคริสตัลในการปรับเปลี่ยนต่างๆต่างๆนานาฮะ ผมก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนี่มันก็จะมีของใหม่มาให้เราได้ตกแต่งต้นคริสต์มาสเราฮะเต็มไปหมดเลยอ่าตอนนี้เราปลดล็อกเป็นขั้นที่สองละ นี่ อ่าตอนนี้คุณสามารถทำให้แชฟฟี่ได้มาอยู่กับคุณเป็นการถาวรเห็นไหม ได้แล้วฮะไปยังสุนัขนี่ผมก็ได้มาแล้วสุนัข <laughs> ว่า เชฟเฟิร์ดของเราจะสามารถนี่ให้อาหารได้ด้วยเนี่ยโอ้ต้องปลดล็อกต้องต้องแบบซื้ออาหาร อ่ะซื้อเลยแล้วกันเนี้ย เรียบร้อยฮะโอ้โห มีแบบเหมือนอยู่ดีกว่าผมอีกเนี่ยทำไปเล่นไปนี่แล้วก็เห็นนะสุนัขจะมอบเงินให้เราตลอดนะทุกครั้งที่เรารบสำเร็จนะ นี่ โอเค อ่านี่แล้วก็สามารถปรับแปลงปรับเขาเรียกอะไรปรับแต่งบ้านได้อ่าอันนี้ก็ปลดล็อกปลดล็อกขั้นที่สองอ่ะลองซื้อสิ นี่ปลดล็อกให้บ้านเรามันมีให้บ้านสุนัขเรามันโอ้โหนี่เป็นแบบดับเพลิงนะเนี่ย ไอ้ยา เอาลองไปขั้นสุดท้ายนี่อ่ะ ไปให้สุดขั้นสุดท้ายฮะ ปั๊บ โอ้โห นี่คือแบบนั่งบนรถมอไซค์แล้วนะแล้วก็กินแฮมเบอร์เกอร์เปิดวิทยุแล้วนะเนี่ยสุดจัดฮะ ส่วนนี้จะเป็นอ่ากองบกฮะนี่ อ่าก็จะมาให้อ่าน มาลองอ่านกันดูฮะก็อย่าลืมครับท่านผู้ชมเนี่ยอย่าลืมเข้ามารับเข้ามาดูภารกิจที่เขาให้ทำแล้วก็รับเพื่อจะเห็นไหมมันปลดล็อก คือทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะปลดล็อกอ่าอ่าไอเนี่ยฮะเห็นป่ะเบเนดิกเข้ามาฮะ ก็เขาคือมันจะเพิ่มความสามารถอะไรต่างๆก็เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ไปลองอ่านกันดูแล้วกันนี่ อ่าโอเคฮะเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นโหมดให้ดูสักรอบหนึ่งนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับสมรภูมิเบอร์ลินนะฮะ กับไทเกอร์สองของเราเพื่อจะกอบกู้บ้านไป ไอ้ยาอย่างตึง นี่มีเครื่องบินรบยิงผ่านกันด้วย <laughs> คือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเล่นรถถังไม่ค่อยเก่งนะเพราะฉะนั้นผมยังไม่ค่อยรู้จุดอ่าจุดแข็งจุดอ่อนของรถถังแต่ละรุ่นสักเท่าไหร่ นะเอาไว้แบบผมเจอผมยิงหมดก่อนแล้วกันนะถ้าเล่นขัดใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่ นี่ข้างๆผมนี่อะไรเนี่ย ทำไมมัน มันไม่เหมือนไม่ใช่รถถังมันเหมือนเป็นอะไรสักอย่าง ไปนิน ไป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 ตามกันไปครับตามกันไปตามเข้าไปก่อน เสียวครับเสียวโดน ไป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  มาแล้ว ปั๊บ ไอ้ยา เฮ้ยข้างหน้าเรา อุ้ยเพื่อนโดนยิง เราต้องเอาหน้าไปรับหรือเปล่า มาดิโผล่มาดิ ซูมได้อีกปะซูมได้อีกฮะ เออแต่เขาไม่โผล่มาแล้วอ่ะ เหมือนเขารู้นะฮะ เราก็หลบโอ้โห แล้วพวกเราคือแบบแคมป์ครับแคมป์อุ้ยโดนไปทีหกร้อยแทบพังครับ อ่ะผมยิงขู่ไปก่อนแล้วกัน โอ้ยเพื่อนไปบุกแล้วว่ะผมว่าผมต้องบุกแล้วแต่ตามเพื่อนไปดีกว่าฮะ อุ้ย โอ้โหผมหันข้างทีเดียว ต้องซ่อมครับต้องซ่อมก่อน โอ้นิดเดียวเองฮะหันหลังนิดเดียวเอง แต่ไม่เป็นไรเลือดยังเหลือเยอะอยู่ พอได้ครับพอได้พอได้ โอ้อย่างเกียร์นะหันหลังนิดเดียวเองตามเพื่อนตามเพื่อน อ่า กระสุนเจาะเกราะดีกว่า โอเค เนี่ยเนี่ยเนี่ยบางคนที่เขาเล่นเก่งเขาก็จะรู้ว่าวิธีหันข้างหันอะไรยังไงนะ อ่ะเดโผล่มาดิ รถถังสี่ห้าคันดักรออยู่เงี้ยอ้าวพังไปหนึ่งแล้วฮะ ผมยังไม่ได้ทำความเสียหายเลยท่านผู้ชม ไม่ได้ละผมต้องขึ้นไปทำความเสียหายละอุ้ยอุ้ยเขาแอบอยู่อุ้ยโดนไปทีนึงผมโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ ข้างหน้ามา หน้ามาไหม โดนครับอุ้ยโคตรแรง แรงมากอุ้ยมันก็ยิงผมแรงเหมือนกัน ยิงผมแรงเหมือนกัน มาดิ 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 โผล่มา ยิงอย่างแรงแต่ก็แรงกันทั้งคู่ฮะ โอ้แล้วเพื่อนทำแล้วเพื่อนทำ damage ไปแล้วอ่ะ เขาแอบอยู่ตรงตรงมุมไหนวะน่ะ อุ้ยชิบหายแล้วข้างหน้ามาฮะ โดนครับครึ่งหลอดโอ้โห ถอยก่อน ถอยก่อน reload กระสุนอยู่โอ้โห ผมนี่คือแบบเป็นเป้านิ่งเลยฮะ ยืนอยู่เฉยๆเลยเป้านิ่งเลย อ่ะข้ามไปเลยฮะ อ่ะทีนี้เราก็คงต้องให้เพื่อนโชว์ละเพราะว่าเราพังไปละ นี่ฮะมาดูมุมอื่นของเพื่อนบ้าง นี่ เขาก็จะแอบยิงกันจากระยะไกลนี่ผัดกันยิงไปเจอ ที สี่ สี่ ว่ะ อ่ะดิ อุ้ยโดนไปสองร้อยแล้วก็หัน เขาเรียกว่าอะไรถอยหลังมา reload กระสุนฮะ อุ้ยดูดิ จะโชว์สองหนึ่งด้วยทำเป็นเล่นไปเลยเพื่อนเราอย่างตึง นี่โยกครับโยกโยกโยก โหยิงไม่โดนฮะ คนนี้นี่น่าจะเซียนนะเนี่ย ไปไปดูมุมอื่นบ้างฮะโอ้โหนี่มันรถถังต่อต้านรถถังนี่ เขาเรียกว่าอะไรรถถัง destroyer ฮะ ถ้าจะยิงทีนี่ถ้าได้ยิงทีแล้วยิงโดนนี่ผมบอกเลยว่าจะระเบิด เผากระท่อมแน่นอน มันรถถังอุ้ย เรียบร้อยฮะโดนจากฝั่งไหนไม่รู้ คันนี้ซิ่งแล้วฮะคันนี้ซิ่งแล้วไปไปไป ตอนนี้เราเหลือรอดประมาณอ่า แปดคันฮะของเขาเหลือรอดสองสี่หกเจ็ดคันฮะ เราแปดเขาเจ็ด นี่มีเพื่อนบางคนบวกละ โอ้ คือแบบดักซุ่มกันอย่างดีเลยฮะ อ่าเจอละคนนี้เจอศัตรูละ ยิง อุ้ย แล้วยิงอย่างโหด โอ้โหเก็บสองครับ ตึงมาก แล้วคือไปไวด้วยไงคันนี้แรงด้วย อุ้ยแต่เพื่อนเราก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะเนี่ย คันนี้ซุ่มอยู่ฮะคันนี้ซุ่มอยู่เฮ้ยข้างหน้ามาเพื่อน ข้างหน้านายมาเหมือนเขาจะเห็นแล้วนะ น่าจะเห็นแล้วฮะ อ้าวยังไงกันต่อครับยังไงกันต่อ ไม่มีใครกล้าออกครับตอนนี้ เอาละคนนี้โดนโดนโดนสองด้านแล้วฮะ อืมอัดครับอัดแล้วถอย เรียบร้อยฮะเพื่อนผมไปแล้วหนึ่ง เหลือสองคันสุดท้ายฮะเพื่อนเรา เขายังเหลือตั้งสี่นะแต่เลือดของเขาก็ไม่ใช่ว่าจะเต็มนะฮะ เจอแล้วครับเจอแล้วอู้คันนี้คันนี้เหมือนจะโหดมากเลยเหมือนล็อกเป้าแล้วยิงอ่ะ เนี่ย แล้วดูดิ ล็อกเป้าเลยอ่ะ เนี่ยล็อกเป้าเลยยิง โคตรโหดนะฮะรถถังคันนี้ โอ้โห คันนี้ตึงจริงคันนี้ตึงจริง เราเหลือสองฝั่งเขาเหลือสี่ฮะ จริงๆนี้ถ้าเราแบบทำแต้มได้เยอะหรือแบบติดท็อปสามอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ อ่าโอกาสสำเร็จมากขึ้นด้วยนะ อืม ไปฮะไป สองคันสุดท้าย วิ่งขี่ตามหากันฮะ เราก็นอนพังไอ้เขาเจอแล้วฮะ อ้าวหูยเรียบร้อยฮะคือเลือดเขาน้อยด้วยแหละ อ่ะคันสุดท้ายแล้วฮะ มาดูกันเลือดเขามีประมาณครึ่งหลอด จะไหวหรือเปล่า ต้องมาลองลุ้นฮะ อันนี้เขาบอกตีนตะขาบถูกยิงฮะจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จะไหวไหม อ่า เป็นยังไงอ่ะ ยังหาอยู่นะแต่คือผมว่าไม่น่าจะชนะเรียบร้อยฮะ ขี่รถมาอย่างนี้มีคนดักล้ออยู่แล้วโดนเต็มๆฮะ ก็ศึกแรกเราก็แพ้ไปแต่ไม่เป็นไรฮะถือว่าเราได้พอได้ยิงโดนอยู่ สองสาม นัด ก็ถือว่าโอเคฮะ โอ้โหโคตรตึง เรานี่น่าจะตายไปอันดับที่เท่าไหร่เนี่ย น่าจะอันดับที่เจ็ดที่แปดเลยนะเนี่ย การลบจบละเดี๋ยวดูซิว่าเราจะได้ของรางวัลอะไรบ้างนะฮะ แต่ผมว่ามันแหมมันจะต้องอีกสักรอบนะมันตายในแบบนี้ไม่นับนะครับ การรบจบแล้วแน่เลยเนี่ย โหลดอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนการรบครั้งใหม่เลยครับ มาครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าฉากสงครามฮะ เป็นการแก้มือไป เออพี่อย่าเบียดผมดิ พี่อย่าเบียดผมทำไม ไปฮะ โอ้โห แล้วคือตั้งแต่อัปเดต สองจุดศูนย์ มาเนี่ย ต้องบอกเลยนะว่าระบบ matching เนี่ยดีขึ้นนะ การจับคู่การหาคู่ อุ้ย โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ โดนก่อนแล้ว ทำไมมันยิงแม่นจัง แค่แค่ขี่ออกมาเอง โอ้โห คนเล่นตึงนะเนี่ย อยู่นู่นหรอ ยิงขู่ไปก่อนแล้วกัน โอ้โห แล้วผมขับอย่างช้า คือผมต้องเอาหน้ารับไง ไปฮะ ไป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  ผู้โดนไปทีเดียว หลอดเลือดเพื่อนหายเลย หลอดเลือดทีมเราหายเลยฮะ ได้ผมต้องเอาหน้ารับอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนหน้าไว้แล้วกัน เราเจอ ที ยี่สิบแปด อยู่ข้างหน้าฮะ โอ้ย Destroyer ถัง Destroyer ฮะ เฮ้ย เจอผมเหรอ อุ้ย ชิบหาย ซ่อมเร็ว โอ้โหย <laughs> ออกไม่ได้เลย ออกคือโดนอย่างเดียวฮะ อู้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อู้ไม่ไหวจริง เฮ้ยข้างหน้ามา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 หน้ามาฮะ เล็งรอเลยเล็งรอเลย แต่ไม่มีที่แอบอะดิ หาหาที่แอบก่อนหาที่แอบก่อน นี่ฮะได้ที่แอบแล้วได้ที่แอบแล้ว โอเคฮะ ได้ที่แอบแล้ว หาช่วยเพื่อนยิงจากระยะไกลๆดีกว่านะผมว่า ผมแม่นเกินอ่ะคนเล่นเล่นเก่งเกินฮะ เขาดักเขาน่าจะหมุนดักอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยผมนี่ไม่กล้าออกไปเลยฮะแต่เพื่อนเราเหมือนจะไปเจอกับคนนั้นนะ โหแต่ออกไปอย่างนั้นน่ะโดนรัวๆแน่นอนฮะไม่ต้องสืบ เอาซะผมไม่กล้าออกไปเลยอะ อยู่นี่ก่อนละกัน <laughs> กลัว กลัวจัดเลยฮะไม่ใช่อะไร โดนไปสองนัดอะ ซ่อมไม่ได้ด้วยฮะ ไอ้ดิเพื่อนนำเลยเพื่อน ไม่กล้าออกครับผม อุ้ยมีคนเจอผม ผมเห็นแทงเอ้ยผมเห็นไอ้ tank destroyer อยู่ตรงเนี้ย อุ้ย โอเคตรงนั้นพังแล้วฮะ โหแอบมาจากป่า ผมจะบ้า <laughs> นี่ไม่ใช่เกมรถถังนะพวกเนี่ย นี่มันเกมซ่อนแอบแล้วเนี่ย ไม่กล้าออกเลยฮะไอ้ tank destroyer มันเล็งผมไว้อยู่อะ ไม่เอาอะไม่ไปไม่ไปไม่ไปเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยง อุ้ยมีคนอยู่บนเขาฝั่งนู้นด้วยฮะ ผมไม่เห็นศัตรูเลยอ่ะ มีเจอทียี่แปดคันหนึ่งฮะ จากไกลๆนู่นเลย โอ้ป้อมมันเล็งไม่ได้ฮะมันอยู่สูงเกินต้องประมาณอย่างนี้ ไอ้ข้างๆเรานี่ก็ตัวโดนเลยฮะโผล่ข้างไม่ได้ต้องอุ๊ยเอาทีสี่สี่อยู่ข้างหลังฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนก่อน เห็นไหมคือเราไม่บุกเขาเดี๋ยวเขาก็มาบุกเราฮะแป๊บเดียว อยู่นี่แน่เลยเนี่ย เดี๋ยวผมเอาหน้ารับก่อน เรามันมีเด่นตรงข้างหน้านะฮะ เกาะร้อยกว่าร้อยสามสิบป่ะ มีสองคันนะดิผมไม่กล้าโผล่อะ ไม่รู้ว่ายิงขู่ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวรอ reload ใส่กระสุนก่อน เนี่ยตรงนี้ก็ดักผมอยู่อ่ะ <laughs> ไม่กล้าออก กลัวไม่กล้าโผล่ โอ้แต่มันสนุกนะเนี่ยสนุกมากฮะ แต่ผมไม่กล้าไป เฮ้ยจะโผล่จะโผล่จะโผล่ไม่รู้ผมดักรอแล้วโผล่มาดิ เฮ้ยโผล่แล้ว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  โผล่ปะ โผล่ปะโผล่ดิ ข้างหลังเพื่อนก็เล็งอยู่ฮะ คือผมไปเนี่ยผมโดนแบบโดนชุดหนึ่งเต็มๆแน่นอนฮะ ผมเลยยังไม่เอาดีกว่า ค่อนข้างกลัวฮะ โหข้างหน้ามาสองคันฮะสามคันแล้วฮะฝั่งนู้นมา ไม่รู้เราเป็นประการหน้าฮะในการที่เขาจะเข้าไปในแนวเพื่อนเรา รู้ว่าผมแอบอยู่ฝั่งเนี้ย แต่จริงๆถ้าเขาจะยิงก็โดนอยู่ดีฮะ มาดิ โอ้โหแต่เพื่อนเพื่อนยิงอยู่อ่ะผมต้องไปช่วยแล้วว่ะไม่ได้ละ คันนี้ก็ลงมาฮะ คันนี้ก็ลงมา น่าจะเห็นผมนะเนี่ย โหไม่โดน ไม่โดนถอยหลังครับไม่ ไม่โดนก็ถอยหลังครับไม่สู้ อุ้ย จะบ้า เขาเห็นผมไงยิงมาจากระยะไกลๆเลยฮะ อยู่แถวนี้ไม่ปลอดภัยละ ไอ้ถังเดทรอยเยอร์ยิงผมละ มาดิ ขับหนีกันฮะขับหนีกันขับหนีกัน อุ้ยโดนล็อกเป้าท่านผู้ชม โอ้ย อ๋อ โอ้โห ผมโผล่ออกไปไม่ได้เลยฮะยังโหดนะ โหดมาก เฮ้ยแต่สนุกท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องลองโหลดกันมาเล่นนะเนี่ยสนุกจริงฮะ แต่แบบโอ้โหไม่ไหวฮะ อ่ะโอเคฮะพอก่อน อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ผมเอาลองเอาไทเกอร์ไปลองเล่นมานะฮะก็ โอ้โหต้องบอกเลยว่าว่ามีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะฮะแต่คือนั่นแหละฮะผมประสบการณ์เล่นยังน้อยอยู่ก็เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็คงจะเก่งขึ้นคงจะแบบรู้ trick รู้ทางอะไรเงี้ยมากขึ้นนะครับก็ สำหรับใครเนี่ยที่กำลังมองหาเกมรถถังฟรีๆเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าเกมนี้จะตอบโจทย์ท่านผู้ชมอย่างแน่นอนครับแต่วงเล็บไว้ก่อนนะท่านผู้ชมต้องโหลดจากเว็บไซต์ทางการเท่านั้นนะครับวิธีการโหลดก็เหมือนเดิมเลยนะครับนะลิงก์อยู่ด้านล่างท่านผู้ชมก็เข้าไปแล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของท่านผู้ชมให้เรียบร้อยแล้วก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยเพื่อรับของรางวัลนะฮะ คือถ้าจะเล่นเกมเนี้ยช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วครับไม่เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แบบว่าแจกของและกิจกรรมอะไรอื่นๆอีกเยอะไปหมดครับแล้วก็แจกของแบบอื้อเลยฮะแบบมีของให้ท่านผู้ชมเลือกเล่นอย่างที่ผมเปิดไปให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยจะมีของแป๊บๆเห็นไหมเปิดห้ากล่องก็ได้รถถัง tier สี่ tier ห้ามาใช้ละถ้าเปิดอย่างน้อย สามสิบสี่สิบ กล่องก็การันตีรถถัง type แปด type เก้าละนะครับก็อย่าลืมครับโหลดมาเล่นกันเยอะๆครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปชั่นครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม